ถึงโคราชบ้านเอ็งบ้านเอ็งไม่ต้องเกรงใจกันดอก
การ์ตูนแมวโคราชสู้โควิด ตอนการจัดกิจกรรมปีใหม่หรือกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มของภาครัฐและภาคเอกชน จากการที่มีผู้ติดเชื้อในโคราชแล้วทางจังหวัดเขาก็ได้ออกประกาศมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโควิดตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาที่ผ่านมา ประกาศครั้งนี้ก็มีหลายเรื่องแต่ช่วงนี้ใกล้จะสิ้นปีแล้วหลายคนหลายหน่วยงานหลายกลุ่มก็อาจจะมีการวางแผนจัดงานจัดกิจกรรมต่างๆไว้ อยากที่เล่าถึงมาตรการในการจัดกิจกรรมปีใหม่หรือกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มของภาคประชาชนต่างๆของหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อจะได้เอาไว้เป็นแนวทางเพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้อง การจัดกิจกรรมต่างๆของภาครัฐทางจังหวัดก็ขอให้งดตั้งแต่วันที่ประกาศไปจนถึงวันที่ 10 มกราคมปีหน้า ส่วนภาคเอกชนก็ขอความร่วมมือให้พิจารณางดจัดกิจกรรม แต่ถ้าหากไม่สามารถงดจัดกิจกรรมได้เขาก็ให้ดำเนินการดังนี้ อันดับแรกให้พิจารณาลดจำนวนคนร่วมงานเท่าที่จำเป็นที่ได้ไม่แออัดแล้วก็ควบคุมได้ไม่ยาก แล้วก็ให้แจ้งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอที่จะจัดกิจกรรมเพื่อเขาจะได้ปรึกษาให้คำแนะนำเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรคต่างๆในกิจกรรมที่จะจัด ต้องให้มีสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะหรือลงทะเบียนคนที่มาเข้าร่วมกิจกรรมทุกคนไม่มีข้อยกเว้นเลยจะได้รู้ว่าใครมาเบิ่งเพื่อมีอะไรเกิดขึ้นจะได้ติดตามได้ครบถ้วน ในการจัดกิจกรรมต่างๆต้องควบคุมให้มีการปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่ออย่างเคร่งครัดทั้งตั้งแต่ก่อนที่จะจัดงานตอนจัดงานแล้วก็หลังจัดงานอย่าให้ตกหล่น ซึ่งในช่วงนี้ก็จะมีฝ่ายปกครองฝ่ายหมอสาธารณสุขฝ่ายตำรวจรวมถึงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในออกตรวจการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคตามสถานที่อย่างเข้มงวดเด้อครับพี่น้อง จบตอน